ถ้าจะตีก็เดี๋ยวรอพวกผมตี
ได้ครับ
ได้หมดตอนไหนครับตอนไหน
ไม่มี ไม่มีปัญหา
ไม่นานไหมครับ
ใครแพ้ใช้สีขี้
ก็เล่นวันนี้ครับ
ใครแพ้สีเหลืองเอาปะกูไม่ได้พูดที่อะไร
มึงอะตัวเลียเลยเหี้ยหัวฟ้ากูสาบานเลยควายไปอมควายควายต่อเหี้ยมึงอะดีดีดีแต่ไม่ดังไอ้ขี้ควายควายแหมเรียกแผลบไปดิมึงไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
กระจอกเดิน
ไอ้สัตว์กูถอดรองเท้าให้มึงอมมาบ้ายกระจอกกูถอดรองเท้าให้มึงเรียนดูตีนมาบ้ายกระจอก
เราจะกำหนดตรง ไม่เกินสนามหญ้านะครับทั้งสองฝั่งเลย ไฟแรกจะเริ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่า ได้ยินว่าเกิด ฝั่ง X100 หรือเปล่าที่ไม่อันนี้
ใช่ใช่ครับใช่
แค่นั้นแสดงว่าไฟนั้นจะสกอร์แรกจะได้ ฝั่ง Tokmhug จะได้สกอร์1แต้มนะครับ
ได้ครับได้
โอเค
งั้นเริ่มเลยไหมครับ
เสือกอะไรวะอ่ะ เตะกระเด็นเลย
ไอ้หัวฟ้าเสือกอะไรวะสัตว์
เอ้ยปิดปากปะเนี่ยเสนอหน้ามาจากไหนเนี่ยฮะมึงไปไกลดิมึงกลัวแพ้พวกกูเหรอฮะมึงต้องมาสลับไอ้กระจอก
ตัวหมาเลยตัวหมาเลยนะตัวหมาเลย
ไอ้สัตว์มาคูณร้อยสัตว์เดี๋ยวกูตีรูปหน้าเลยเด็กเหี้ยไปไกลไปกลับไปขยะ
ไม่ถ้าตามกฎเราก็เล่นได้17
อ่ะงั้นก็ตามนั้นครับโอเคโอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไป
ทะลุนะทะลุทะลุทะลุไป
แล้วเป็นครู
นะเล่นทะลุนะ ชิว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 เอาส่งไปจากบ้านมานะ
2020 กูมาตวัดกระบี่
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนเราด้วยดูเพื่อนด้วยเน้นดูเพื่อนด้วย
ตวัดได้ปลายดัก
อย่าเพิ่งทะลุไป
มึงเพิ่งหัดจะมีโดนไปกี่ดอกแล้วว่า3หรือ4 5เพลงที่แล้วมึงบอกจะหมัดจะปีนี่ก็ตำนานแล้วก็ legendary ฝากไปบอกหลานๆด้วยว่าเสียงมึงจักกะจี้กูเปิดสงครามให้ไปเจ็ดที่พวกพี่น้องเขาบอกว่าเด็ดพี่คนที่ด่ากูกันว่าเย็ดเป็ดพี่ไปเปิดแชท
เวลาที่โลนี่ยังไม่ไอ้สัตว์เวลาไม่
โหวตให้
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไร
อยากจะให้มึงชายอ่านปากกูให้ชัด
ความมั่นใจพวกมึงไหนเว้ยไอ้
มึงว่าพูดกันไม่หยุดมึงกลัวไม่มี
ไม่ไหวแล้วพวกกูX100มาดับความมั่นใจพวกเหี้ยกากสัตว์
ปากพวกมึงว่างปากอยู่ไม่สุข
1 2
ใครว่าง
อะไรผมร้องอะไรวะพี่
แต่มันอันนี้มันจะใกล้
ร้องพื้นที่เล่นเฉย
มันใกล้ไป
ใกล้ไปใกล้ไป
สภา
ไม่
ร้องพื้นที่เล่นแบบนี้ได้เหรอ
คนไม่เท่ากันแถมยังร้องพื้นที่ไปเรื่อยเลย
ทะลุทะลุ
ขาบกระดูกไหมลูกกะรีเสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะรีเดินตามตูดกันเป็นลูกกะรีพูดกับพูดพวกมึงแม่งลูกกะรีนายแม่งใช่ว่ะไอ้ลูกกะลีขายตัวแล้วบอกให้ลูกระนีไปไกลๆไปไอ้ลูกกะลีพวกมึงบ่นคุยอะไรกันว่าไอ้ลูกกะลี17 ปีหลังกูมีแค่5 MV แท็กเดียวเธอพวกมึงคลั่งเป็นปีถ้าเป็นออกจากป่าออกมาล่า MC ไปไกลๆสติกูเบิดขี้หน้าเต็ม
เปลี่ยน
ลูกทรพีปล่อยให้แม่มึงกล้วยก่อนรุมด่ากูไปดูแม่มึงด้วยเพลงที่แล้วกูบอกให้พ่อมึงช่วยไม่ได้ล่อแค่พ่อแต่ล่อแม่มึงด้วยถ้าเป็นรู้จักกูกันหมดทั้งโลกไอ้พวกสวะไม่ชอบไม่สนไม่เชื่อไปเล่นไปฟังไอ้พวกตะกละ
ไอ้น้องหนุนไหวแล้วไหวแล้วไอ้น้อง
แล้วไหวแล้วไหวแล้วชิวชิวเหยียบศพกับเหยียบศพกับเหยียบศพจัดศพเป็นคน
จังหวะที่เริ่มแสดงเด็กขมอยแม่งเริ่มทะแมงพอเพลงกูเริ่มจะแพงพวกเฮียแม่งเริ่มจะแรงตบตาด้วยละครในตอนที่มือแม่งเริ่มจะแทงสุดท้ายก็คล้ายกันหมดพูดไปแม่งก็ตลกศัตรูที่เคยประสบเลยฆ่ากูควรประกบวงการแม่งตื่นตระหนกคำกิ้งไปหลายตลกไม่ต้องถึงกับเรียวแค่ไม่ต้องเสียไปที่ขนบโรงเรียนมึงยังไม่เก่าพายุหรือว่าแค่เป่าเดินผ่านกันแทบ
สวยพี่แจ็คเถิดเลย
มีอะไรร้องอีกป้ามีอะไรร้องอีกเปล่า มีอะไรร้องอีกเปล่าไอ้หนู
ไอ้เหี้ยกอดคอน้องมาตายไม่ไอ้เหี้ยพาน้องมาตายเหี้ยตายเหี้ย Tokmhug ไอ้เหี้ย
X100 มาดับความมั่นใจเหี้ยพวกกระจอกไอ้สัตว์
พาน้องมาตาย
X100 มาดับความมั่นใจเหี้ยกระจอก Tokmhug เหี้ยชาวประมง
เกิดสิ่งเยอะ